สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับผม FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพชรบ้านแพงครับ พี่น้องครับมีเรื่องดีใจมีเรื่องให้ยิ้มนะ ปลาบปลื้มยินดีนะครับ กะตามที่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมานั่นแหละครับผม ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับพ่อเอกเราได้ลงคลิปแล้วครับ ในคลิปล่าสุดก็หลายมื้อเนาะเราบ่ได้ลงนะครับ น่าจะ อะไร โทรศัพท์อ่ะแกบอกว่าแกเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับเล่านั่นละบอกกับผมเองนะครับเจอกันอยู่หลังเวทีพ่อเอกว่ามันเปลี่ยนโทรศัพท์ท่านได้ลงคลิปได้ว่าซั่นใน YouTube อะนะ เพราะว่ามันยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะมันต้องสับเมลอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอยู่ในเพจ เราก็ไล่เราก็ยังอยู่เด้มาเช้าเราก็ไล่นะครับ คือมื้อนี้เนาะพี่น้องพ่อเอกเราก็พาแม่หน่อยไปแลกเงิน นะครับแลกเป็นแบงค์ร้อยคนละ200 บาท เนี่ยนะครับคนละ200 บาทให้กับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไล่ไปตั้งแต่พี่ๆคอนวอยนะครับพี่ๆแดนเซอร์นะครับอาจารย์นักดนตรี นะครับสู่ผู้สู่คนล่ะครับ เนาะ ทีมงานบุคลากรที่ ร่วมเดินทางร่วมสร้างสรรค์นะครับการแสดงด้านหน้าเวที นะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนี่เช่นพี่ๆคอนวอยนะครับเพิ่นก็บ่ได้มามีโอกาสมาได้มาไล่ด้านหน้าเวทีเด้ อาจารย์นักดนตรีอย่างเงี้ยครับเพิ่นก็บ่มีโอกาสได้มาไล่เด้ พี่แดนเซอร์จังซี้นะครับ เพิ่นก็บ่ได้มาได้มาลงมาไล่หยังหลายๆต่างๆ ขนาดแบบ คือจั่งศิลปินเนาะ นะครับก็เข้าใจไปที่นี่ พ่อเอกก็สิพาแม่หน่อยไปแลกเงินนะครับ พ่อนนท์นะครับก็สิไป กินต้มเป็ดนี่ กินต้มเป็ดประมาณบ่ายบ่ายๆพู้นล่ะว่าซั่นพ่อเอกว่านะครับ ก็โอเคนั่นแหละครับพี่น้องครับ มา เว้าข่าวอัปเดตมาเว้ากัน พ่อเอกเราลงไปแล้วนะครับผมว่ามันไปจอบเบิ่งแล้วเอามาเว้าเรื่องใหม่เด้ นะครับ นี่แหละคือข้อเท็จจริงมาเว้าเอาความรู้สึกมาเว้ากันบัดที่นี่บัดนี้ มาเว้าเรื่องเพลงนำ นะครับเว้าเรื่องเพลงนำตอนนี้เพลงอีหล่านี่ 3.1 ล้านแล้วนะครับปรบมือให้เจ้าของพร้อม FC นะครับ บ่เป็นธรรมดาเด้ครับ จนฮอด 3 วัน 3.1 ล้านวิวเนี่ย นะครับหนึ่งเพลงมาแรง เพลงมาแรงอันดับหนึ่ง YouTube ประเทศไทย นะครับ ยังอยู่หนึ่งมาแรงอยู่ในหมวดเพลงอยู่คือเก่านี่แหละคือสิ่งที่ ต้องการนะครับเนาะ ยังนั่งแท่นอยู่นะครับพี่น้องเขาก็ไปดันไว้ดันไว้ดันไว้ดันไปจนฮอดพูน ถ้าเพลงพอโจมา ถ้าเพลงบอโจวันที่24ครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอาย นะครับยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอายเนี่ยให้ต่อกันเลย นะครับ ให้ขึ้นต่อกัน นะครับต่อจุดกันไป ผู้ใดสิเป็นที่หนึ่งที่หยังก็ได้ ให้จุดกันไป เฮานี่แหละสิมีความภาคภูมิใจนะครับ ว่าเฮ้ย ข่อยเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเว้ย นะครับ อันดับ 1 อันดับ 2 เพลงของสาวน้อยเว้ย มันได้เว้าภูมิใจนะครับ ดีใจเด้นะครับ บัดทีนี้ ในเรื่องของเพลงยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นอ้ายเนี่ย บอสโจและจัดกิจกรรมแล้วครับ นี่มันเป็นกิจกรรมที่เรา อาจารย์เพชรสารัตน์กับลุงหม่ำ นี่ ปลาร้าหม่ำเนี่ย เพิ่นเว้าไว้มื้อตอนถ่าย MV นะครับ ผมก็อยู่หั่นละนะครับ มื้อตอนถ่าย MV นะครับ จำนวนเงินทั้งหมด 20,000 บาทนะครับ จำนวนเงิน 20,000 บาท หมื่นแรก ยอดไลค์หลายที่สุดของคลิปนั้น ยอดที่ 2 คลิปเมาถืกใจอาจารย์เพชรสารัตน์ อีกหมื่นที่ 3 เอ้ย อีก 5,000 บ่แม่นผมบ่ผิดนะครับ 5,000 แรก เมาถืกใจอาจารย์เพชรสารัตน์ 5,000 ที่ 2 เมาถืกใจบอสโจ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไปเล่นแผ่นเสียงนะครับ อยู่ติ๊กต็อก เป็นทีเซอร์เลยครับ ทีเซอร์เต็มเลยบัดนี้นะครับ อยู่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเล่นตรงแผ่นเสียงอะ คลิปอะ ไม่จำเป็นต้องดื่มนะครับ และไม่จำเป็นต้องเมา รางวัลแรกอะ มันเป็นรางวัลที่ 1 อะ มันใหญ่ก็คือ 10,000 ไง ยอด คุณจะไปทำยังไงก็ได้อะ คือมันสามารถลงไปในสตอรี่ความเศร้าความรู้สึกไงครับ ความเศร้าความรู้สึกความอกหัก ไม่จำเป็นต้องดื่มก็ได้ แม่นบ่ล่ะ มันก็จะเฮ็ดให้ลงไปในหั้นสตอรี่อะ มันเป็นสตอรี่ความเศร้าความอกหักอะไรต่างๆ เป็นคลิปเป็นอะไรเราไปทำไปลง แล้วใช้เสียงตรงนั้น แล้วก็อีก 5,000 สองอันนั่น จั่งเกี่ยวกับการเซ การเมา มันต้องแยกไว้แนวนี้นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ แล้วน้ำปลาร้าก็อีกต่างหาก เดี๋ยวรอเพิ่นประกาศอีกเทื่อหนึ่ง นี่คือสำหรับกิจกรรมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ เอ้ย แล้วก็มื้อนี้เล่นอยู่อุทุมพรพิสัย พ่อกานต์ชัยว่าสิมีพระเอก สิมีพระเอกใหม่ขึ้นเทิงเวทีพะนะ สิมีพระเอกใหม่ ผู้ใดนั่นขึ้นเทิงเวที เพิ่นว่าเด้ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้เล่นอยู่อุทุมพรพิสัยนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็เข้าไปเบิ่งได้นะครับ ผู้ใดบ่ได้อยู่ใกล้นะครับ ก็ถ้าเบิ่งจากทางช่องหลักก่อน นี่ช่องหลักลงก่อน บัดนี้ 9 โมงเช้ากะช่องลำเพลิน Official เพิ่นก็สิลงผู้ที่สามารถที่ไปถ่ายหน้าเวทีได้ เพิ่นก็ไปถ่ายได้บางคน บางคนเพิ่นก็ไปถ่ายบ่ได้นะครับ ด้วยภารกิจด้วยหน้าที่ของเพิ่น การร้องการรำการแสดงนะครับ เพิ่นก็บ่สามารถที่จะไปถ่ายได้ ผู้ใดเพิ่นถ่ายได้ก็เบิ่งนะครับ แล้วก็กลุ่มปิด มันก็เป็นสด นี่พี่น้องก็เข้าไปได้นะครับ ราคาบัตรอิหยังต่างๆ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ มันมีรายละเอียดเยอะ เช่นวันหนึ่ง 2 วัน 3 วัน หรือว่าแบบเหมาอะไรต่างๆ นะครับ แล้วมื้อนี้ดอกอ้อ โอ้ย ผมมักแฮงนะครับ ดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์นะครับ จะเป็นรับเชิญของมื้อนี้นะครับ วันที่ 22 นะครับผม จั่งใดกะ ผมคิดว่าสำหรับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อย ค้ำอยู่ครับตอนนี้ ผมเบิ่งจากมื้อเช้าแล้ว ผมไปเบิ่ง ผมไปเทียบแล้ว น่าสิยืนนาน ยืนนาน น่าสิยืนดนอยู่ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ปล. หรือว่าเครื่องหมายดอกจัน อยู่ที่พี่น้องคือกันนะครับ FC แฟนคลับ ฮักแพงเบิ่งแยงนะครับ เบิ่งไปเรื่อย ฟังไปเรื่อย ปั่นดัน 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 ถ้าบอสโจ บอสโจยู้ขึ้นมาอีก โอ้ย บอสโจยู้ปุ๊บ พอยู้ปุ๊บแล้ว ยู้ใส่น้องอุ๋งอิ๋งอีก โคเวอร์อีก โอ้โห นะครับพี่น้องครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปใหม่นะครับ ว่าจะบ่ได้ลงหรอก เอาแต่แนวมาเว้าความคืบหน้า เพราะว่าเรื่องเพลงเฮาก็เว้าไปตั้งแต่มื้อเช้าเนาะ เพราะว่าเฮาเบิ่งอยู่เด้นะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยของอีหล่าเนี่ยนะครับ มันจะค้ำหรือบ่ค้ำได้ครับ ตอนนี้อยู่ 3.1 ล้านแล้วนะครับ อ่ะ ไปฟังกันต่อ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ